เอาครับเพื่อนคลิปนี้กลับมา ทักทายเพื่อนอีกคลิปนะครับ ก็วันนี้ช่างพารู้ จะพาเพื่อนๆมาดูการพลิกแพลงโครงหลังคาโรงจอดรถนะครับเพื่อนที่ บังคับความสูง เพราะเหล็กที่เราใช้ก็คือเหล็กกล่อง2x4ก็เหล็กตัว C หน้า C นะครับ ถ้าเราตั้งเทิร์นไปก็จะมีความสูงครับก่อนอื่นเราก็ทำการถ่ายระดับก่อน การถ่ายระดับก็ เป็นเรื่องปกติของช่างนะครับก็เราต้องถ่ายระดับ ให้ได้สัก4มุมครับตรงที่เราจะวัด ตัวระดับนี้ก็คือ เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพื้น หรือ พวก ความสูงอื่นๆว่าเราใช้ระดับเป็นตัววัดขึ้นนะครับถ่าย เผื่อบางทีกระเบื้องเราเขาจะปูเท่าไหร่เงี้ยเรายังไม่รู้เราก็ต้องถ่ายระดับ แล้วเรามากำหนดความสูงครับ โครงหลังคาตัวนี้ นะครับตามที่เห็นก็คือ ต่ำนะครับหน้าบ้านต่ำไป อันนี้เราจะได้ความสูงขึ้นก็คือการนอนเหล็กนะครับเพื่อน นี่ครับ ที่เราเห็นว่าเหล็กจันทันนะครับตัว C ตัวล่างบาทเราต้องไปชนเข้ากับอาเซ ถ้าปกติทั่วไปเราจะเทิร์นนะครับเพื่อน เราก็วัดจากระดับขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้ความสูงที่เรากำหนดนะครับ เราก็ยกอาเซขึ้นไปตรงจุดนั้นแล้วก็ ใช้เหล็กตัว C เข้ามาชนนะครับเพื่อน ชนกับอาเซครับแทนที่เราจะเทิร์นเราไม่เทิร์นนะครับเราก็จะได้ความสูงเพิ่มอีก ส่วน เหล็กแปรนะครับคือเหล็กหน้า3ตัว C แทนที่เราจะตั้งเราก็เอานอนลง เราก็จะได้ความสูงขึ้น เป็น17เซนนะครับเพื่อน ปกติต่ำประมาณ17เซน20เซนอย่างนี้เราก็ พลิกแพลงขึ้นไปหน่อย ส่วนตัวหน้านี่ครับเส้นตัวล่างสุดก็คืออาเซครับเราใช้3มิลนะครับเพื่อน เพราะเราจะไม่ต้องถักเหล็ก3มิลนี่จะแข็งแรง ครับแล้วก็ตัว C ก็ อยู่ที่ เกือบ2มิลนะครับตัว C หน้า4ก็จะได้แข็ง ส่วนแปรก็ เป็นหน้า3ก็แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะได้โครงหลังคาออกมาประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ส่วนที่เราตั้งเหล็กนั้นด้านหน้าก็เหมือนตัวถักนะครับเราตั้งจากอาเสก็ไปหาแปร แปรก็คือที่รองรับยิงแผ่นหลังคาแค่นั้น นี่ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ก็จะได้หน้าบ้านสูงขึ้นไป แต่ที่เหลือเราก็มุงปกตินะครับเพื่อนๆ อาจจะมืดหน่อยครับวันนี้ฝนตก ออกจะครึ้มๆนี่ก็จะได้โครงหลังคามาประมาณนี้ เห็นเพื่อนได้ดู ถ้าเราตั้งเหล็กอะโครงหลังคาหน้าบ้านตรงบัวครับตรงทางเข้านี่จะต่ำเราก็นอนเหล็กก็ยกขึ้นไปอีก นี่ครับก็คือการแก้ไข แล้วก็ไม่ตายตัวนะครับ ส่วนโครงหลังคานี้ก็คือเจ้าของบ้านเขาต้องการตีฝ้าใต้โครงหลังคานะครับเพื่อน ถ้าเราตั้ง ตัวหน้าบ้านมันจะต่ำมาชิดบัวนะครับมันจะไม่สวย ไม่โปร่งนะครับเราก็เลยยกขึ้นอีก เราก็เลยหน้าบ้านสูงประมาณ20 เซนนะครับ ส่วนการเล่นฝ้าเล่นระแนง ก็จะทำให้ตัวบ้านโปร่งขึ้น นะครับ นี่คือวิธีแก้ไขอีกหนึ่งอย่างสำหรับงานช่างนะครับ ก็จะไม่ตายตัวเสมอไปนะครับเพื่อนเพราะบางที ลูกค้า ก็ต้องการลูกเล่นภายในโรงจอดรถภายในบ้านนี้เราก็ทำการแก้ไขครับก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆครับนำมาฝากเพื่อนๆครับสำหรับช่างใหม่ๆครับ ที่จะมาปรึกษาหาความรู้กัน นี่ครับเราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวที่เหลือเราก็ทาสีรองพื้น ให้เขาครับงานรองพื้นเราก็ ทาก็ทำการส่งงานนะครับเพื่อน ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ส่วนกำแพงบ้านก็จะเป็นลูกเล่นเป็นงานโชว์ ตาม ที่เขาต้องการ งานโครงสร้างเราก็จะจบออกมาประมาณนี้ครับเพื่อน ครับก็ฝากติดตามครับจะได้มีงานตัวอื่นออกมาให้เพื่อนได้ รู้ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อน ครับ นะครับเอาครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเพื่อน